สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับรถพร้อมชุดแต่งจากโรงงานก็คือ X Series นะครับ วันนี้เป็นรุ่น สี่ ประตู HI-LANDER X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เกียร์ธรรมดาเป็นสีดำ Blue Side ดำบาวาเรียนนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะพาชมครับ รอบๆคันแล้วก็ภายในนะครับ ไฟหน้าของ X Series ตัวสูงนะครับ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มีไฟ Daylight ให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ กรอบเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ครับออกดำเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาคือเป็นสเกิร์ตเนี่ยรอบคัน มาดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ แล้วก็มีลายแคปบ้านะครับ ลิ้นจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ การดีไซน์ก็คือออกมาแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูที่ตัวกระจังหน้าครับ Double Dimension ครับ สีก็เป็นสีดำเงาสลับแดงนะครับ กับ two-tone สวยๆนะครับ แล้วก็โลโก้แดงนะครับของ X Series เนี่ยจะเป็นจุดเด่นคือสีแดงนะครับ แล้วก็คาดฝากระโปรงนะครับ เป็นตัว X นะครับ นี่ครับ สีออกบลอนด์ขอบสีทองนะครับ ก็ถือว่าทำให้ดูเด่นขึ้นนะครับ เป็นการดีไซน์ของตัวรถเพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวล้อของตัวยกสูง X Series คันนี้นะครับ ก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ จะมีโลโก้ อีซูซุสีแดงตรงกลาง แล้วก็ตัวยางนี่เป็นยาง Bridgestone นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ มีให้แบบนี้เลยนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับเนี่ยครับ ที่ตัวแก้มนะครับ ตัวนี้ครับ ปัดน้ำฝน built-in นะครับ เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างครับ two-tone แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วตัวบันไดเนี่ยจะเป็นสีออกเทานะครับ ตัวนี้ครับ รถดำบันไดข้างสีเทานะครับทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ มาดูภายในรถนะครับของ X Series นะครับ Highlander นะครับ ก็จะเป็นนะครับแผงข้างเป็นหนังดำนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็แผงพักแขนดำเงานะครับ คอนโซลก็ดีไซน์หรูหรานะครับนี่ครับสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงมีตัว X นะครับตัวนี้ครับเป็นแบบสวยๆเลยนะครับ แล้วก็จอสัมผัส เจ็ด นิ้ว คุณลูกค้าเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้เลยนะครับ มี Push Start ให้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็แอร์พร้อมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ คอนโซลก็ดีไซน์หรูหรานะครับ ส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นดำด้ายแดงนะครับ เป็นเบาะ Coolmax นะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยครับเบรก เอ บี เอส มีแอร์แบ็กคู่นะครับ ภายในจะเป็นโทนดำนะครับ หลังคาออกสีดำนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ที่ตัวพิงศีรษะซ้ายขวานะครับนี่ครับ เป็นจุดเด่น ซึ่งการดีไซน์ก็ให้ดูสวยงามขึ้นต่างจากรุ่น สี่ ประตู HI-LANDER ธรรมดานะครับนี่ครับเนี่ยเป็นชุดแต่งนะครับนี่ครับดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ภายในนะครับคอนโซลกลางนะครับนี่ครับมีแอร์คอนโซลกลางกรอบจะเป็นดำเงานะครับ อันนี้เฉพาะ X Series นะครับมีให้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับนี่ครับเพดานก็ดำแล้วก็จะมีลำโพง tweeter ให้นะครับ เนี่ยครับสำหรับลูกค้าซึ่งชอบออกโทนดำๆแล้วก็ดุดันขึ้นนะครับ จะเป็น X Series ตัวนี้เลยนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น sport bar นะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ แล้วก็เนี่ยไล่เฉดสีดำแดงนะครับทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาดูที่ชุดสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้จะมีให้นะครับสเกิร์ตด้านกระบะด้านท้ายนะครับ ต่อกับกันชนท้ายนะครับเนี่ยครับเป็นแบบ built-in นะครับ แล้วก็อีซูซุตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยไฟท้าย Duo Sonic แอล อี ดี มีพร้อมนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์นะครับ คาดหลังจะมีให้นะครับนี่ครับ ก็ดีไซน์สวยงาม มือจับกล้องหลังมีให้นะครับ แล้วก็ตัว X นะครับซีรีส์ตัวนี้ก็ติดอยู่ด้าน ขวาของตัวฝาท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มี sport bar นะครับ ตัวนี้ก็สวยๆครับนี่ครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ sport bar แล้วก็มีไฟเบรก ดวงที่สาม แล้วก็ไล่ฝ้าหลังนะครับนี่ครับการดีไซน์สวยงามนะครับ มาดูที่ตัวล้อของ X Series ตัวนี้ครับ เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ และเป็นดำเงานะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ มาแบบนี้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ต่างจาก Highlander จะเป็น โครเมียมนะครับ ตัวนี้ต่างกันนะครับ กุญแจ keyless มีให้นะครับ แล้วก็แผงข้างหนังนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ในจุดเด่นของ X Series เรานะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเบาะจะปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงนะครับ ต่างจากธรรมดานะครับ แล้วก็ multifunction พร้อม cruise control พร้อมนะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ ระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ Bi-แอล อี ดี ปุ่มปรับไฟหน้ามีให้พร้อมนะครับ ก็ถือว่าสวยงามขึ้นสำหรับ X Series ครับเป็นรถซึ่งมีชุดแต่งจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าซึ่งอยากไม่อยากแต่งเองก็ซื้อแบบนี้เลยครับ ได้ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมาชมอีกครั้งหนึ่งก็คือฝากระโปรงเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ สัญลักษณ์ตัว X นะครับ นี่ครับ match กับตัว Isuzu แดงนะครับ แล้วก็ นี่ครับกันชนหน้านะครับนี่ครับมีสเกิร์ตด้านหน้าสวยๆตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจรถแต่งจากโรงงานนะครับ เป็นเจ้าของง่ายนิดเดียวครับ ดาวน์รถตัวเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ